ดูดีชาแนลมีแฟนเพจ Facebook มานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครกดติดตามเลย อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ดูดีชาแนลด้วยนะ ไปแล้ว โอเค เอาค้าง เอา ไป มีการปาน้ำก่อนเมื่อกี้ จะเก็บใครได้หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจเลยนะฮะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะฮะ เดี๋ยวผมขอนี่ก่อนแล้วกัน เฮ้ย มีคนอยู่ข้างบน มีคนอยู่บนหัวเราอ่ะเมื่อกี้ ตรงนี้มีคนเปิดประตูไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนเหมือนค้นของอยู่แถวเนี้ย ผมต้องพังที่จูครับ พังสิ ดี ไม่รู้จะเก็บใครได้ไหมพี่เจน4คนอ่ะยากอยู่ครับ คือเขาเกิดเองได้ทุกคนอ่ะ ค่อนข้างยากอยู่นะ ค่อนข้างยากอยู่ ค่อนข้างยากอยู่ ผมว่าฝั่งนู้นครับ เดินกลับไปฝั่งนู้นดีกว่า ผมว่าน่าจะมา หนึ่งทีก่อน คนคนนี้ เอ้ย นิดเดียว เอ้ย นิดเดียว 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 โดนก่อน อีกหนึ่งที เอ้ย นิดเดียว สักทีก่อน สักทีก่อน โอ้โห ปิดกั้นความสามารถ ไอ้คนคนนี้ ด่วนด่วนด่วนเลย ด่วนเลย ไปไหนละ เอ้ย อะไรอะ อะไรอะ โอ้โห หยิบมะนาว หยิบมะนาว เอ้ย ไม่โดน เอ้ย โดนกันแตกแหกไปแล้ว รอก่อน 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 ตาม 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 ตามเลย ตามเลย เล่นยากอยู่ครับผม ทุกคนฮะ ตกลงไปยัง เอ้า มีการคงขังผม เฮ้ย เฮ้ย คนนี้ อะไรของเขาเนี่ย เขาพยายามช่วยเพื่อนนะ เอา ยืนนิ่ง ยืนนิ่งแบบนี้ก็ฟรีดิครับ ของฟรี โอ้ โอ้ แบบนี้ไม่มันเลย ออกเกมไม่ได้คนเนี้ย ออกเกมไม่ได้คนเนี้ย เราไม่เอาเขาก็ได้นะ ไล่คนใหม่ก็ได้ ใจดีเกินไปปะวะ เราใจดีเกินไปปะวะ ทุกคนว่าไง ทุกคนว่าไง ใจดีเกินไปเปล่า ใจดีเกินไปเปล่า ก๊อฟ ยังไง <laughs> ยังไงมันยังไงมันยังไง พี่เจน โอ้โหมันยังไง มันยังไง มันยังไงมันยังไง เอ้ยผมปาไม่โดนว่ะ ใช้บอลน้ำนี่แหละใช้บอลน้ำนี่แหละอย่างเอาคนคนนี้ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย หลายจุดแล้วนะ หลายจุดแล้วนะ กลับมาแล้วเหรอ คนคนนี้กลับมาแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ยไม่โดนว่ะ อีกที เอ้ยโอ้โหพลาด เออ สักที แตก เราใจดีเกินไปกันหรือเปล่า ฮะ เราจะใจดีเกินไปหรือเปล่า ไม่รู้ ใจดีเกินไปก็ไม่ดี เอาติด เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย คนนี้เขาหลบน้ำได้ฮะ อีกสักที หลบน้ำเหรอ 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 หลบน้ำเหรอหลบน้ำเหรอ มันยังไงหลบน้ำอ่ะฮะ เอ้ยมันยังไงหลบน้ำอ่ะ หลบน้ำมันยังไง เอ้ย เอ้ยหลบน้ำมันยังไง เอ้ย <laughs> หลบน้ำโอ้โห เอ้ยหลบน้ำเหรอ หลบน้ำเหรอ ไป ผมไม่ได้เอาพังทลายมาว่ะเขาวิ่งเข้านี่ว่ะ เอ้ยมีคนออกไปคนนึง พี่เจนคนนี้ยังไงซุปเปอร์เจนซุปเปอร์เจนโอ้โหนิดเดียวเท่านั้น นิดเดียวเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้น แตก ไปเลยอีกหนึ่ง แตกสวัสดีทุกคนนะฮะ ตรงนี้มีคนสวดอยู่ ตำรวจมานะครับผมก็ปาไปก่อนไม่มีใครว่ะทุกคนผมเอง เฮ้ยมีคน เอ้ยหนึ่งที สักคนสักคนก่อนสักคนก่อน ซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีว่าสุดยอด เฮ้ย มันยังไงโอ้โหนิดเดียว เพียงนิดเดียว เท่านั้น โดนมุมโดนขอบ โดนมุมโดนขอบยังไง โอ้โหมีคนหยิบวิญญาณไปแล้วฮะ นั่นแน่ นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่ ออกไปนะอย่าเข้ามา อย่าลง อย่าโดด อย่าโดดอย่าโดด อย่าโดดอย่าโดด มันยังไงมันยังไง ตาม10 9 8เขาน่าจะชุบกันได้ครับตอนนี้ตึงสุดๆนะครับสั่ง Survivor จะพลิกสถานการณ์กันอย่างไรดีแล้วผมก็ตามมาติดๆครับตรงนี้ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนกัน นะฮะ พังไปก่อน อุ้ย อุ้ยมองไม่เห็น อยู่ข้างบนว่ะให้เขาชุบกันก่อน เฮ้ยว่าไงจ๊ะพี่เจน พี่เจนของน้อง เอาใครดีวะเดี๋ยวนะผมขอเช็คก่อน อยู่นี่กันอยู่นี่กัน อุ้ยเขาหยิบโทรศัพท์ หยิบโทรศัพท์เหรอ เอ้ย วิ่งวน วิ่งวน วิ่งวนวิ่งวน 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 ได้ดิได้ดิ วิ่งวนก็ได้ดิ เฮ้ยพี่เจนขึ้นไปนู่น เราไปนู่นให้กลับไปนู่นโอ้โหรับอีกแล้ว รับเก่งรับเก่งเป็นโอเปอเรเตอร์เหรอเป็นโอเปอเรเตอร์งั้นเหรอเป็นโอเปอเรเตอร์เหรอหือมันยังไง มันยังไงมันยังไงเป็นโอเปอเรเตอร์เหรอเป็นโอเปอเรเตอร์เหรอมันเป็นโอเปอเรเตอร์เหรอหือ หามันยังไงหา มันยังไงหาหือหาหือ หาหือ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  เอ้ยอะไร อยากจะเล่นกับพี่มากเหรอ เออหี เออเรียบร้อยแตกไปหนึ่งครับผมเรียบร้อยไปหนึ่ง เอ้ยเกรก มาครับเหลืออีกหนึ่งคน มันยังไง ตรงนี้มีคนสวดอยู่หรือเปล่าสวัสดีสวัสดีเจ็บเจ็บเจ็บก่อนเจ็บก่อน เจ็บก่อนเจ็บก่อนอย่างแม่นคนคนนี้คนคนนี้อย่างแม่น คนคนนี้ไปอย่างแม่นเอ้ยเอ้ยยังไง เอ้ยโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะเหลือเธอคนสุดท้ายสินะ เฮ้ย เอ้ยนิดเดียว เอ้ยโดนว่ะ อีกที มา เลย มาเลย มาเลยมุดท่อมุดท่อมุดท่อไปแล้วมุดท่อไปแล้ว เอ้ยเรียบร้อยกันแตกแหกกันแตกแหก โอ้โหไม่โดนโดนเฉี่ยวหัวไปนิดเดียวเฉี่ยวหัวไปนิดเดียว รอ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  รออยู่รออยู่1 2 3เอ้ยจะมีไหมมีไหมเฮ้ย อย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยอีกจุดแล้วเฮ้ยเอาวะผู้ชายคนนี้ เฮ้ย เอ้ยเรียบร้อยฮะแตกไปอีกหนึ่ง เหลือคนสุดท้ายในค่ำคืนนี้มาดูกันว่า เรา จะเก็บเขาได้หรือไม่ฮะ และคนคนนี้เขาจะฟื้นคืนชีพได้หรือเปล่า เอาละฮะตอนนี้อยู่ที่คนคนนี้เลย ยังไง พี่เจน ยังไงพี่เจน ยังไงพี่เจนเอาไม่ใช่คนนี้ไม่อยู่ คนนี้ไม่อยู่ คนนี้ไม่อยู่พังประตูไปก่อนอ่ะขึ้นไปไหนแล้ว ขึ้นไปไหนแล้ว อยู่นี่อย่างนั้นนะเหรอ พังประตูไปก่อน ยังไงพี่เจนซุปเปอร์เจน พี่ซุปเปอร์เจน เออโดนโดน โดน โดนอีกโดนอีกโดนอีก โดนอีกหรือเปล่าไปเลยฮะ ulti เลยละกัน ulti เลยละกันตามมาแล้ว เอ้ย เรียบร้อยครับผมแตก ซุปเปอร์เจนชักกระเดี่ยว ค่ำคืนนี้กลางวันอ่ะนะ <laughs> สุดยอดฮะ เรียบร้อยไม่น่าเชื่อว่าเราจะเก็บเขาได้นะครับ สุดยอด อุ้ย คนต้อง304น่ะ คนนี้เขาออกเกมอ่ะน่าจะโดนแม่เรียกไปล้างจานหรือเปล่า